พ่อย่างอะไรก็ไม่รู้ย่างปลาทูแน่ๆเลยอ่ะ ใช่ น่าจะย่างปลาทูได้หอมมากเลย หอมจนน้ำลายหยดแล้วต้องรอไม่ไหวแล้วต้องไปกินน้ำกันนะ ทำไมกุยจังเลยอ่ะน้องมิวอาบน้ำมั่งหรือเปล่า อ้าวพ่อเดินมาแล้ว เอาแล้วจะเลี้ยวไปทำไมอ่ะ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว สงสัยจะได้กินอ่ะไปนั่งที่โต๊ะแล้ว วันนี้พี่ปอแกะปลาทูนะนั่งรอ นานแล้วเนี่ย นั่งรอจนท้อ นั่งรอตั้งนานแล้วอ่ะจะได้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็น่าจะได้กินอยู่หรอกเพราะว่าพี่ปอใจดีอยู่แล้วอ่ะเพราะว่ารักน้องไง น้องนะพี่ปอรักน้องนะแต่ก็แบ่งมาให้สักขี้นึงก่อนได้ไหมอ่ะ บอกแล้วพี่ปอใจดี ให้กินแล้วเห็นไหม อร่อยมากเลย หอมมากเลย อร่อยอร่อย กินเข้าไปอ่ะมีความสุขมากเลยอ่ะฟินมากเลย อะดมดูซิมีอีกไหม มีอีกไหมอ่ะแถวนี้มีอีกไหมอ่ะพี่ปอมีอีกหรือเปล่า แต่รู้สึกว่ามันจะไม่น้อยเนาะ กินเข้าไปนะมันเข้าไปในซอกควันหมดเลยอ่ะ รู้สึกไม่อิ่มอ่ะ พี่ปอมีอีกไหมอ่ะ ถ้ามีอีกก็ให้น้องหน่อยนะแล้วน้องจะนั่งรอตรงนี้แหละ พี่ปอน้องยังนั่งอยู่ข้างๆนะ อย่าลืมน้องนะพี่ปอ นั่งอยู่ข้างๆพี่ปอนี่แหละมองน้องว่างก็ได้นะ
ดาว อะไรลูก
นกแม่นกบินมาตรงนี้เมื่อกี้
หนูดาว อะไรคะ เอ้ยนกอะลูก ไหนตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มากเลย
ไม่เห็นแล้ว
หายไปแล้วบินหนีแล้ว แม่จะทำอะไรอ่ะ
ก็ทำของเล่นให้ไง
แม่จะทำของเล่นให้ดีใจมากเลยอ่ะ จะทำของเล่นให้น้องใช่ไหม ทำไมแม่น่ารักจังเลยอ่ะรักแม่ที่สุดเลยอ่ะ ไหนไหนไหนขอเล่นลองดูก่อนได้ไหมอ่ะแม่ เดี๋ยวน้องไปนอนรอตรงโน้นดีกว่านะแม่เนาะ ถ้าพี่ปอหรือพี่ลีโอจะมานอนตรงเนี้ยก็มานอนได้นะ หรือว่ามาโลจะมานอนก็มานอนได้นะ หนูดาวไม่หวงหรอกตรงเนี้ย ไม่หวงเลยจริงๆมานอนได้นะ บอกว่าไม่หวงนะ แต่ดูท่านอนสิ ไม่หวงเลย
นั่งรอก่อนนะลูก รอพี่ปอกับพี่ลีโอก่อน เนาะ
แล้วเมื่อไหร่พี่ปอกับพี่โอจะมา ต้องรอนานแล้วนะ มาได้แล้ว ใช่น้องก็หิวเหมือนกัน มาได้แล้วพี่ปอ พี่โอ เมื่อไหร่จะมา นั่งรอนานแล้ว ใช่ นั่งรอนานแล้วเนี่ย ให้น้องรอนานๆนะถ้าน้องกินหมดก่อนนะอย่ามาร้องไห้นะ
มิวมานี่มาให้แม่กอดแป๊บเดียวลูก
แป๊บเดียวจริงๆนะแม่ ได้ได้ได้ ยังไงแป๊บแล้วแม่ ปล่อยน้องได้แล้วน้องจะไปเล่นตรงนู้นน่ะเนี่ยไม่ยอมปล่อยอีกไหนบอกว่ากอดแป๊บเดียวไง อ่ะ ไม่ทำตามสัญญาเลยแม่ ทำความสะอาดตัวเองก่อน เวลาแม่มาหอม จะได้หอมหึงเอ้ยไม่ใช่ จะได้หอมฉุย อ่ะก็ไม่ใช่ จะได้หอมหอมถูกต้อง เวลาแม่มาหอมก็จะได้บอกว่าหอมหอม ถึงตอนทำความสะอาดนะ จะไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะ แต่น้องก็ต้องทำทุกวัน เพราะว่าตัวจะได้หอมหอม เพราะว่าแม่ชอบมาหอมน้องไง ถ้าเกิดมาหอมแล้ว แม่บอกว่ากุยจังเลยอ่ะ รับไม่ได้เลยอ่ะ แล้วก็เล็กๆน่ารักน่ารักน่ากอดน่าฟัดแถมก็ยังตัวหอมด้วยนะ ใครอยากกอดอยากหอมก็มากอดมาหอมได้นะ